สวัสดีนะครับ เพื่อนๆเรามาจัดต่อช่วงเย็นนะครับ โอ้เมื่อเช้านี้คือแบบว่า กำไรนะครับนิดหน่อยนะ <laughs> ไหลเข้าฟรีนะครับแตกนะครับ ก็เลยได้กำไรมานะครับนั่งหมุนตั้งนานนะครับเมื่อเช้านี้ เรามาเปิดด้วยการซื้อไปเลยนะครับเดี๋ยวผมซื้อซื้อสองไม้นะครับซื้อเบ็ดสิบนะครับสองไม้เราค่อยหมุนนะครับ จะเป็นยังไงนะครับสลับกันบ้างนะครับปกติผมจะซื้อช่วงช่วงท้ายนะ สี่ตัวหรือเปล่าครับ จะให้สี่ตัวหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะครับสามตัว อยู่แล้วนะครับก็ซื้อเอา ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ กลับมาลงคลิปเหมือนเดิมนะครับหายไปวันหนึ่งนะครับ โอ้โหดอกนี้ครับ กำไรหรือเปล่าครับมาครับ ยังไหลต่อนะครับคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับได้มาเก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับ เอาจริงดี เป็นครั้งแรกของวันนี้ ในการซื้อแล้วได้กำไรนะครับ อุ้ย คือแบบ เมื่อวานก็ไม่ได้กำไรเลยนะ ซื้อไปทุกไม้ เพิ่งได้กำไรนะครับนี่ โอ้ หนึ่งพันถ้วนนะครับ ย้ำอีกไม้นะครับ กำไรสองร้อยห้าสิบนะครับเมื่อกี้ มาดูไม้นี้ครับมันจะดูดผมกี่บาทนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ไม้แรกกำไรไม้ที่สองขาดทุน ไม้ต่อไปก็ขาดทุนนะครับ อย่าเกลือขนาดนั้นครับจ่ายมาหน่อยครับ อ่ะอย่างน้อยก็ได้มาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ เหลืออีกสี่หมุนนะครับ หมุนสุดท้ายนะครับ โอ้ สี่ร้อยแปดบาทนะครับ ขาดทุนนะครับ แต่ไม้แรกกำไรนะครับ เรามาหมุนต่อกันดีกว่านะครับ ลองเล่นเบ็ดสี่สิบดูนะครับ บ้าดิเป็นช้าๆนะครับ ไม่ทันใจนะครับ เราต้องมาดวลกันนะครับ วันนี้ใครจะอยู่จะไป เริ่มเริ่มแบบ พอ spacebar เสียงดังแล้วนะ scatter ครับ มาลุ้นครับ เข้าฟรี อุ้ย เข้าสี่ตัว อื้อหือ มาครับ รอบนี้ต้องจ่ายแล้วครับ สิบสองหมุนนะครับ อุตส่าห์ซื้อเปิดงานไปนะครับ เอาแล้วให้หมุนมาเยอะครับ แล้วก็ให้มาลุ้น scatter ฟรีในฟรีสักสามรอบนี้ อุ้ย เอาจริงสิ ว้าวเกินไปนะครับ โหลดอีกแล้วนะ อีกสองหมุนนะครับ จะไม่จ่ายจริงๆหรอครับ สุดท้ายครับ โอ้โห เดี๋ยว คุยกันก่อน มาคุยกันก่อน ทำไมทำอย่างนี้ คือผมเข้าฟรี scatter สี่ตัว สิบสองหมุน ไม่จ่ายผมสักบาท เพื่ออะไรอะครับ โอ้ อุตส่าห์หมุนเองนะนี่ ไม่ได้เปิด auto ด้วย กดจน spacebar จะพังอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ไม่จ่ายนะครับ ลางไม่ดีนะครับ เพื่อนๆ ไม่ซื้อนะครับ ขนาดเข้าฟรียังขนาดนี้เลยนะครับ ช่วงเย็นนี่ผมว่าจะหมุนเองนะครับ แล้วดูทำกับผม ไม่มีแรงกดเลยนะครับ scatter ครับ ให้โอกาสแก้ตัวนะ จะเข้าก็เข้ามานะครับ อุ้ย กด auto ไปเลยนะครับ แปดสิบ auto ครับ โอ้ย เกินไปครับ เกินไป คือมัน fail อยู่แล้วครับตอนนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ อุตส่าห์ดีใจ โอ้แตกน้อย ข้างนอกก็ไม่จ่ายนะครับ อือหือ เอาให้สุดครับ เพื่อนๆครับผมจะเข้าฟรี จะหมุนจนกว่าจะเข้าฟรีแล้วค่อยเลิกเล่นอย่างนี้หรือเปล่า อุ้ยเข้าจริงๆนะครับ มาลุ้นกันครับรอบนี้ เกิดไม่ใจอีกเลิกเล่นนะครับ วันนี้แบบไม่ได้เสียเยอะนะครับ เสียนิดเดียวเองนะครับ เหลืออีกสามหมุนนะครับ หมุนสุดท้ายนะครับ วันนี้แตกนะครับ ได้มาสามร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ เล่นต่อครับ ไม่เลยนะครับ ไม่จ่ายผมเลยนะครับ โอ้โห เอาหน่อย เอาหน่อย ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่า น่าจะยื้อกันไม่ไหวแล้วนะครับ ผม คือแบบว่ายังไง เข้าฟรีไม่จ่ายเลยครับ ศูนย์บาท เข้าฟรีรอบที่สองก็แตกมาสามร้อยนะครับ จ่ายมาสามร้อย ซื้อฟรีไปก็ไม่ได้กำไรนะครับ แต่วันนี้ผมเสียไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผม มาเล่นให้ดูใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ อยากให้ผมเล่นแบบไหนหรือว่าเบ็ดเท่าไหร่สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยนะครับ